สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ คลิปเมื่อวานนี้คลิปเดียวเป็นหมื่นคนในข้ามคืนไม่เคยได้แล้วยอดวิวขนาดนี้ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ใครเป็นหนี้ฟังดีๆ พี่เปิ้ลคนหนึ่งที่เคยเป็นหนี้ล้านหน่อยๆ แต่ใช้ 14 ปี ใช้ไม่หมด มันเหนื่อยแล้วมันท้อ จนวันหนึ่งพี่เปิ้ลนั่งสมาธิ ถามผู้รู้ว่าเราติดกรรมใดหรือว่าเราทำสิ่งใดที่ทำให้เราใช้หนี้ไม่หมดนะ เสียงก็บอกเราว่า เราอะทำบุญ เราทำบุญจริง แต่เราทำให้แต่เจ้ากรรมนายเวร เราไม่เคยอุทิศบุญนี้ให้เจ้าหนี้เจ้าทรัพย์เลย เพราะอะไร มีบางชาติที่เราเป็นลูกหนี้ แล้วเจ้าหนี้เสียชีวิตไปแล้ว เราไม่ได้ใช้เขา หรือบางชาติที่เรายักยอกฉ้อฉลโกงเงิน ใครมาก็ตามเถอะ แม้แต่เงินของพ่อแม่นะ ที่เราชอบไปจิกกันน่ะ อันนั้นก็เป็นกรรมนะ ที่วันนี้พี่เปิ้ลก็เลยมาบอก เอาตัวเองมาบอก พี่เปิ้ลก็ทำตาม แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ท่านน่ะบอกว่าให้เราอะนำเศษสตางค์ที่เรามีในแต่ละวันเก็บไว้ พอมันได้จำนวนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งอะนะ พี่เปิ้ลก็จะเอาไปบอกหน้าพระพรหม พระพรหมทุกที่ใช้ได้หมดนะคะ จุดธูป 16 ดอก เหรียญที่เราเก็บไว้เนี่ย ไว้ทำบุญเนี่ย เอาบอกพระพรหมนะ บอกว่าเงินเนี้ยเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ได้ด้วยความสุจริต เราขอนำเงินเนี้ยไปสร้างบุญ ยกบุญนี้ให้แก่เจ้าหนี้เจ้าทรัพย์ ขอท่านพระพรหมโปรดลิขิตให้จากนี้ไป ชีวิตของข้าพเจ้า บวรลักษณ์สุธีสุนทรธรรม หรือท่านชื่ออะไรท่านก็บอกไป ให้เป็นผู้หมดหนี้ นับจากบัดนี้และเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ และเราก็นำบุญนั้นน่ะ นำเงินนั้นน่ะ ไปซื้อปลาตลาดที่เขากำลังจะโดนฆ่านะ คุณนำเงินนั้นไปขาดเหลืออะไรก็เติมได้ แล้วพอได้ปลามา ให้กรวดน้ำ บุญที่เราทำนะมันยังมีอีกตั้งหลายบุญที่เราไม่ได้กรวดน้ำ ให้เรากรวดใส่ปลาว่าเราอะชื่อนี้นามสกุลนี้นะ เราเป็นคนให้ชีวิตท่าน เมื่อท่านรอดแล้ว ให้เรารอด รอดจากหนี้สิน รอดจากความยากจน รอดจากความลำบาก นับจากบัดนี้และเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ แล้วค่อยปล่อยปลาลงแม่น้ำนะ ลองทำดูพี่เปิ้ลน่ะ 14 ปีใช้ไม่หมดหนี้ 14 ปี แต่ทำแบบนี้ 3 เดือนจบกัน